สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ช้างไทย สัตว์ใหญ่ผู้เปี่ยมด้วยพลังและสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงคู่แผ่นดินไทยมาช้านาน แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป ช้างหลายเชือกต้องกลายเป็นช้างเร่ร่อน ถูกใช้แรงงานหนักหรือพลัดพรากจากถิ่นป่า ด้วยแสงแห่งพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์มีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการคืนช้างสู่ธรรมชาติขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อคืนชีวิตและอิสรภาพให้ช้างไทยกลับสู่ป่า ในช่วงแรกของโครงการได้ปล่อยช้างกลับคืนสู่ป่าหลายเชือก และทุกเชือกต่างสามารถปรับตัวกับธรรมชาติได้อย่างดี โครงการนี้จึงขยายผลต่อเนื่อง จนก่อเกิดเป็นมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติ เพื่อดูแลฟื้นฟูและติดตามชีวิตของช้างที่ได้รับอิสรภาพ ให้สามารถดำรงชีวิตตามวิถีแห่งช้างป่าได้อย่างแท้จริง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้ ช้างไทยนับร้อยเชือก ได้กลับคืนสู่ผืนป่าได้ใช้ชีวิตอย่างเสรี สมศักดิ์ศรีแห่งสัตว์คู่แผ่นดิน พระราชกรณียกิจของพระองค์ไม่เพียงช่วยชีวิตช้างไทยให้พ้นจากความทุกข์ แต่ยังปลุกจิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์ธรรมชาติ ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของสรรพชีวิตบนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบารมี ผู้ทรงคืนชีวิตให้ช้างไทยกลับมามีลมหายใจในผืนป่าอย่างสง่างามอีกครั้ง